สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ที่มิตซูบิชิลำลูกกาค่ะมาทำอะไรล่ะคะมาซื้อรถค่ะนี่ค่ะน้องคนใหม่ไม่ได้รับกลับบ้านเลยสีดำสวยมากๆและที่นี่นะคะมิตซูบิชิลำลูกกาบริการดีมากทุกท่านเลยนะคะตั้งแต่ผู้จัดการค่ะพี่แดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่ก็ยังมีพี่นกนะคะแล้วก็อีกหลายๆคนเลยที่อยู่ที่นี่หนึ่งคุยกับเขามานานแล้วค่ะและแหมให้ความรู้ทุกเรื่องเลยนะคะตั้งแต่เรื่องรถเรื่องการ
ครับผม
test drive มีแอปต่างๆมากมายให้ลูกค้าได้เข้ามาใช้บริการและปลอดภัยสะดวกสบายมากๆเลยค่ะวันนี้ภูมิใจมากสุดท้ายจะซื้อที่ไหนได้ล่ะคะก็ต้องซื้อที่นี่ใช่ไหมคะดูแลกันขนาดนี้แหมขอบคุณนะคะที่วันนี้เนี่ยหนึ่งมาแต่เช้าแล้วก็ดูแลอยู่คนเดียวเลยค่ะทั้งโชว์รูมนี่
ครับผมครับผม <laughs> ติดต่อมาทางช่องทางไหนครับที่มาซื้อรถที่นี่
ก็ มีพี่นกเนี่ยแนะนำมานะคะแล้วก็เป็นเซลล์ที่ดีมาก
คุณมานพคุณมานพ ครับผมครับผม
ค่ะ หนึ่งก็เลยเข้ามาพูดคุยที่นี่แล้วก็ประทับใจก็เลยตัดสินใจที่นี่เลยค่ะ
อ๋อครับผมก็มีลูกค้าท่านอื่นเนี่ย คุณหนึ่งจะแนะนำให้มาซื้อกับเราหรือเปล่า
ต้องแนะนำค่ะวันนี้หนึ่งก็ตั้งใจจะอัดคลิปมาเพื่อแนะนำลูกค้านะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะได้มิตซูบิชิรุ่นไหนก็ตามลองเข้ามาคุยก่อนไม่จำเป็นว่าจะต้องตัดสินใจซื้อหรืออะไรรับรองว่าเข้ามาคุยแล้วก็จะหลงรักค่ะการบริการส่วนลดก็มีให้พิเศษมากๆของแถมของเล่นมีต่างๆมากมายเลยค่ะลองคุยเข้ามาลองพูดคุยเข้ามานะคะหรือว่าจะ inbox มาพูดคุยใน Facebook หรือทุกช่องทางที่เรามีการนำเสนออยู่ในขณะนี้ก็ได้ลองคุยกันก่อนท่านผู้จัดการและพูดไม่เก่งแต่บริการดีมาก
ขอบคุณครับ
วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะมิตซูบิชิลำลูกกา
ที่ผมเซล
สิทธิผลเซลล์
ครับผม
พูดอยู่คำเดียวค่ะสิทธิผลเซลล์
คุณขออนุญาตครับคุณหนึ่ง ทำอาชีพอะไร
อ๋อ หนึ่งเหรอคะหนึ่งเป็นพิธีกรรายการ MCOT นะคะเจอกันได้ช่วงบ่าย 3 โมงจันทร์ถึงศุกร์ค่ะถึง6 บ่าย 3 โมง
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วเสาร์อาทิตย์ด้วยน้องหนึ่งเสาร์อาทิตย์ก็มีเนี่ย
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ อะไรนะคะ
เสาร์อาทิตย์น้องหนึ่งก็ทำ
เสาร์อาทิตย์ก็มีบางวันนะแต่ติดตามกันแต่ของหนึ่งดูได้เมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้านึกถึงมิตซูบิชิก็ต้องนี่นะคะมิตซูบิชิลำลูกกา ใช่ไหมคะ งั้นไปก่อนนะคะวันนี้ผู้จัดการก็ไปด้วยกันเลยนะคะขอบพระคุณนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พิธีหมวดพร้อม 3 4 เดินทาง ปลอดภัย ห่วงใย ดีเหลือเชื่อ เดินทางปลอดภัยห่วงใยดีเหลือเชื่อ